สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกาย เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ เอามาดูครับแขวใบมีดโอ้ยังดีอยู่นะครับผม แม่ประโยชน์มันแจ๋วจริงๆเลยพี่น้อง ดูครับ ประเภทว่าดันนี่บ่มีหนุนใบมีดขึ้นเลยครับเพียงแค่ว่ารถบ่แล่น จังหลาย นี่ โอ้ ปกตินี่ หนุนใบมีดลอยกันแล้วครับนี่ดันแนวนี้ อันนี้ไปได้เสยครับหยุมไปเลย มีดโอ้อันขอนนี่ว่ามีห้องใบมีดนะ แขวจิกลงดินคือหลูดอย่างเดียว ดี คนขับก็ว่าดีหลายว่าท่านว่า เอาแจ๋วอยู่ครับ มันขูดเอาขี้ดินมาเลยแม่โอ้ จิกใส่ขี้ดินแล้วก็ลูดมาเลย ไม่เล็กน้อยๆนี่ บ่มีบ้านสีห้องใบมีดลอยครับ นี่ โอ้ รีวิวการทำงานไปเลยเด้นี่ เอาบักนี่ห้องติดแวมเขาเลยบาน กวดแปนซ้ำนะ บ่มีจิกขี้ดินขี้ดอนครับผมดีอยู่นะครับกระย้อนเขาติดมาให้ตัวนี้รุ่นใหญ่ๆ โอ้ ไปเลยบาด นั่นแล้ว อ้าวหมอนี่จะไม่อยากเฮีย โอ้วันเขาขาดหน่อยกวด <laughs> โอ้เฒ่าแก่ขับได้ประมาณสิบนาที พอแล้วว่าซั่น เอาตานั่นตา <laughs> โอ้ดีหลายบ่จิกดินจิกดอนเลย มันเป็นจั่งใดล่ะ มันเฮ็ดง่ายบ่ติ เห็นแต่เราส่องเบิ่งที่แรก บาดแล้วก็มา ไอ้หนุ่มเบรกแดงสิไปจั่งใดบัดนี้ ห่อหน้าซะก่อน งูก็บ่ย้านดอก <laughs> ตอนมันอยู่ข้างรถมันก็สิบ่ย้านติ
มันสิบ่ให้กวดให้หยังหรอวะ บ่ได้กวดให้ปั๊บบ่
คันเฮ็ดแบบ มาเป็นเวลามันเนาะ
เขาทำแล้วมันเป็นหยังเหรอ อย่างก็ดีอยู่เลย
แจ๋วแล้วอาจารย์แจ๋วแล้วแจ๋วแล้วงามแล้วนั่น
ว่าแต่ข้างนี้ก็ได้
ไอ้หนุ่มเบรกแดง โย่พญาค่ามาเลย โอ้ โอ้ แน่นอนแถวว่า สี่ที่นิ้วโป้อยู่หันตี
มันจูดออกกระแดงเรียนไฟไถเดี๋ยวของก็มีมันเหลือเลยเนาะ
เนี่ย
ลงทุนมันที่เป็นผัดถือโซดาเนาะแม่นบ่ อย่าให้หยามันขึ้นหลายอันนี้แต่เพิ่นตอบมีใหม่เขาว่าใหม่บ่ตอบ
เขาลงไถเนาะ
แม่นเขาก็เอาไถหน่อยต่อแต่ว่าแล้วก็เรียนไฟออกเตี้ยบาทที่ตัวแม่นบ่ แต่มันมีแต่ต้นใหม่บ่มีผู้ใดปลูกอิหยังแม่นบ่ ว่าถ้าเฮ็ดอยู่ข้างให้ยางก็ว่าจะแม่รู้เนาะ ว่าตัวนี้ได้ดันไปเปิดแบบ มันจะได้ แต่ถ้าคนรู้เขาก็อยู่ที่แบบว่าเราจะค่อยๆต่อยายาม
เปิดหน้านี้มัน เห็นบ่เขาส่ง
ได้
อืม